คุยนอกเวลากับอนุชา วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของนโยบายการลดภาวะโลกร้อนของไทยกันครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะครับ ท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้เดินทางไปที่สกอตแลนด์เพื่อเข้าร่วมประชุม World Leaders Summit หรือการประชุมสุดยอดผู้นำโลกในเวที คอป ยี่สิบหก ที่เมืองกลาสโกว์ คอป ซี โอ พี ย่อมาจาก Conference of the Parties ในที่นี้ก็หมายถึงการรวมตัวกันของชาติต่างๆกว่า สองร้อย ประเทศ ที่ร่วมกันทำข้อตกลงทางด้านสิ่งแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศของโลกใบนี้ของเรา และการประชุมครั้งนี้ที่สกอตแลนด์นะครับเป็นการประชุมครั้งที่ ยี่สิบหก ก็เลยเรียกกันสั้นๆว่าการประชุม คอป ยี่สิบหก ที่สำคัญนะครับก็คือท่านนายกรัฐมนตรีได้ขึ้นอ่านถ้อยแถลง ซึ่งก็ระบุนะครับใจความสำคัญว่าประเทศไทยเนี่ยจะยกระดับการแก้ไขปัญหาสภาพภูมิอากาศอย่างเต็มที่ และด้วยทุกวิถีทางเพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคริสตศักราช สองพันห้าสิบ และบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีคริสตศักราช สองพันหกสิบห้า อยากจะเน้นย้ำนะครับว่าเป้าหมายสองส่วนก็คือความเป็นกลางทางคาร์บอนและการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ สองสิ่งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับกับโลกของเรา เพราะว่าถ้าเราทำได้สำเร็จจะเป็นการป้องกันผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงทางสภาพภูมิอากาศ หรือป้องกันภาวะโลกร้อนได้ ซึ่งในปัจจุบันนะครับประเทศต่างๆทั่วโลกเนี่ยมีการตกลงกันไว้ว่าเราจะต้องจำกัดอุณหภูมิเฉลี่ยผิวโลกไม่ให้เพิ่มขึ้นสูงไปกว่า หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียส มิฉะนั้นแล้วเนี่ยผลกระทบจะไม่สามารถควบคุมได้นะครับ น้ำแข็งที่ขั้วโลกก็อาจจะละลายเร็วขึ้น ระดับน้ำทะเลก็จะสูงขึ้น และแน่นอนครับเหตุการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ต่ำก็จะเกิดขึ้นตามมา สิ่งแรกนะครับที่ไทยตั้งเป้าไว้มี สอง ขั้นตอนครับ ก็คือในปีคศ สองพันห้าสิบ เนี่ยความเป็นกลางทางคาร์บอนนะครับจะต้องเกิดขึ้นและในปีคศ สองพันหกสิบห้า การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิจะต้องเป็นศูนย์ ความเป็นกลางทางคาร์บอนหรือ Carbon Neutrality คือการที่ปริมาณการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือว่า ซี โอ ทู เข้าสู่ชั้นบรรยากาศเท่ากับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ถูกดูดซับกลับคืนมาการดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่ปล่อยออกมาโดยการชดเชยคาร์บอนเครดิตหรือว่าคาร์บอนออฟเซ็ตสามารถที่จะยกตัวอย่างได้อย่างเช่นการปลูกป่าเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนต้นไม้ เพราะอย่างที่เราทราบกันดีอยู่นะครับ ต้นไม้ก็คือสิ่งสำคัญในการที่จะดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ อีกเป้าหมายที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิให้เป็นศูนย์หรือว่า Net Zero Emission ก๊าซเรือนกระจกในที่นี้หมายถึงนอกจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แล้วเนี่ยยังมีก๊าซอื่นๆที่ทำลายชั้นบรรยากาศของโลกเราอย่างเช่นก๊าซมีเทนก๊าซไนตรัสออกไซด์เป็นต้น การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์คือการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตั้งแต่ต้นตั้งแต่การหยุดใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลนะครับเรื่องของถ่านหินต่างๆโดยเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบบพลังงานหมุนเวียนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและการขยายแนวคิดการใช้พลังงานหมุนเวียนให้เป็นพลังงานทดแทนได้ในทุกภาคส่วนนะครับการเพิ่มประสิทธิภาพการใช้พลังงานโดยใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมรวมถึงการปรับโครงสร้างกิจการพลังงานเชื้อเพลิงที่ใช้อยู่ในโรงไฟฟ้าต่างๆเพื่อที่จะรองรับแนวโน้มการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน มีการเพิ่มการใช้พลังงานจากลมนะครับพลังงานจากแสงอาทิตย์พลังงานจากน้ำเป็นต้นรวมถึงภาคการขนส่งด้วยนะครับการที่จะใช้เทคโนโลยียานยนต์ไฟฟ้ารวมถึงการใช้พลังงานในอาคารบ้านเรือนโรงงานอุตสาหกรรมภาคการเกษตรและก็ชีวิตประจำวันของเราด้วยนี่คือเป้าหมายสำคัญนะครับในการที่ประเทศไทยจะแก้ปัญหาสภาพภูมิอากาศและรักษาสิ่งแวดล้อมเพื่อให้ประเทศไทยบรรลุเป้าหมายความเป็นกลางทางคาร์บอนภายในปีคศสองพันห้าสิบและบรรลุเป้าหมายการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปีคศสองพันหกสิบห้า อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับในการที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมและสภาพภูมิอากาศก็คือนโยบายเศรษฐกิจ บี ซี จี หรือว่า Bio Circular Green Economy ของรัฐบาลซึ่งผมเองก็จะนำมาพูดคุยให้ทุกท่านได้ฟังอีกในครั้งต่อๆไปนะครับ